เตรียมความพร้อม สาม ขั้นตอนรับเงิน ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โค้งสุดท้ายก็เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินจากมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งรัฐบาลจะช่วยชดเชยรายได้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สำหรับลูกจ้างของสถานประกอบการ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ โดยทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ในวันนี้ คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป และจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพราะถึงเข้าไปตอนนี้ก็ยังลงไม่ได้อยู่ดีนะคะ แถมถ้าพิมพ์ไม่ถูกต้องก็อาจจะเจอหน้าเว็บไซต์ใช้งานไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อม เช็คข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้กันก่อนดีกว่า ว่ามีครบแล้วหรือไม่ หรือว่ายังขาดอะไรไปบ้างนะคะ คุณสมบัติแบบไหนบ้างที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็คือเป็นผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ มีสัญชาติไทยและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ เป็นผู้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนหลักฐานที่ต้องใช้จะมีอะไรบ้างนะคะ โดยผู้ที่ต้องการลงทะเบียนจะต้องเตรียมหลักฐานให้พร้อมเพื่อลงทะเบียนดังนี้นะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ข้อมูลส่วนบุคคล และ สาม ข้อมูลการประกอบอาชีพนะคะ สี่ ข้อมูลนายจ้างนะคะ กรณีที่มีนายจ้างด้วยนะคะ ส่วนบัญชีเงินฝากที่จะต้องเตรียมนะคะ โดยอย่างที่ย้ำกันหลายครั้งในเรื่องการรับเงิน นั่นคือผู้เข้าร่วมโครงการไม่จำเป็นต้องไปมีบัญชีของธนาคารของรัฐ ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ เพียงขอให้มีบัญชีเงินฝากที่เป็นชื่อนามสกุลตรงกันกับผู้ยื่นคำร้องก็สามารถแจ้งขอรับสิทธิ์ได้แล้วนะคะ วิธีการกรอกข้อมูลจะต้องทำอย่างไร จากข้อมูลเบื้องต้นจากการกรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อ รวมถึงช่องทางการรับเงิน โดยถ้าเป็นพร้อมเพย์ก็ขอให้เป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน เมื่อมาถึงในส่วนของอาชีพนั้น ถ้ามีนายจ้างก็ให้เตรียมข้อมูลชื่อบริษัท หรือสถานประกอบการนั้นๆ พร้อมที่อยู่บริษัทไว้ให้พร้อม แต่สำหรับใครที่ประกอบอาชีพอิสระไม่มีนายจ้าง ก็ต้องเตรียมคำตอบสำหรับคำอธิบาย เพื่อยืนยันว่าตนเองได้รับผลกระทบจริง หรือขาดรายได้จากโควิด สิบเก้า อย่างไร จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลจนเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ จำกัดจำนวนสิทธิ์ไหม ข่าวดีก็คือโครงการเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน เพื่อผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ต่อวัน และเปิดให้ลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน ขอให้เตรียมเอกสารให้ครบ ตรวจสอบความถูกต้องให้ดีก่อน จะได้ไม่เสียเวลาเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ หลังจากทำการกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนและสิทธิตามมาตรการทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ให้ไว้ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนในกรณีที่ไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ รับเงินผ่านช่องทางไหนได้บ้าง ในส่วนของการรับเงินเยียวยาสามารถรับได้ผ่านสองช่องทาง ได้แก่ทางบัญชีพร้อมเพย์ของธนาคารใดก็ได้ ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่มีอยู่เดิม โดยชื่อและนามสกุลเจ้าของบัญชี ต้องตรงกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียน ดังนั้นจึงขอย้ำว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่ที่สาขา โดยผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดทุกท่าน จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยระบบจะจ่ายเงินเยียวยาเข้าบัญชีอย่างเร็วที่สุดภายใน เจ็ด วันทำการนั่นเองค่ะ